แหละยังไง
ภาษากาย
สามเติบ
ติดตั้งแล้วแหละพี่น้อง แต่ว่าสิเอาลงมาบัดนี้ ยังบ่ได้เอาง่ายดอก
Đẩy ra ngoài đi, bên đi hở này. Đây, lôi ra được bởi vì cái là sau như đây nó nhún đây đẩy lên đi.
แปลว่าอะไร
Mở cái hoa bên đi ra để ra ngoài đi. Cho cái tao khuyên tóc là ao cho con nó mà
สวรรค์
Ờ mà. ตั้งกันได้มาจับ
โอ้ย หนู เบาแท้ บ่ คือเบาแท้สู ตัวนั้นน่ะเขาเอาลงแล้วบ่ ใช่ เอาลงไปไว้ทางใดล่ะ
Rồi, để bỏ đi. Cho lên có kéo không? Nói thằng nữa. Bay thằng nữa. Nó
ยังบ่แล้วง่าย อ๋อ ลมพอดีเย็นเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเป็นหวัดนี่แหละ บ่เซาจักเทื่อ บ่ได้สิแล้วเนาะ จากประเทศเวียดนามนี่ สีกันสนิมบ่ อิหยังกับพ่อใหญ่ บ่ฟ้าวเวียดเหยียบซะบ่ บ่ฟ้าวให้เขาเหยียบซะบ่ เอาลงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
Đứng trong ở gần bắt có phi á.
Đi ngoài à?
Trong chúng ta ở trong ngoài.
เอาเหล็กเกาะทางนี้ไปทางไหนซะ เหล็กเกาะทางนี้ไปทางไหนเกาะทางไหน เพื่อสิแล้ว เอาตัวนั้นลงบัดนี้
Này tiếp nào.
อ๋อ ใส่ตัวล็อกเอา
Quay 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 quay
บ่ได้ใส่กุญแจ
rồi.
ก็ต้องใส่กุญแจใส่หน่วยกุญแจซะดอก
Quay
แบบตัวล็อก ใส่กลอนเอาพี่น้อง ก็ได้ว่าแบบล็อกแบบในเรือนเรามันมาแบบใหม่เนาะ
ขึ้นสูงอีกขึ้นอีกขึ้นอีกลบอีก ตั้งดีไหน
บ่ได้
บ่ได้ มันบ่เที่ยง มาตั้งไหมลงตั้งไหม มาเที่ยง บ่เที่ยง เที่ยงมันตกตายได้ ไปมาไป
เออได้แล้วได้แล้ว เที่ยงน้อยหนึ่งระวังเด้อ
จับขึ้นจับที่ขึ้นแน่นี่เดี๋ยวให้ก่อน จับขึ้นให้ก่อน
ลุง แบบอันแบบใส่ฟอยล์เอา อันนี้น่ะ เอาได้ว่าแบบอันใส่กุญแจนะเครื่องกลางนะสนอก มันจะได้ใส่อยู่นี่นะ ขนาดนะ เออเนาะ มันก็หมุนเข้ามาแล้วเนาะเครื่องกลางเนาะ โอ้ย แนวใดวะ
Sát tổng đi hết tự thì cũng có vừa với cái dấu mà có
ยังบ่ทันได้ต่อดอกยายเอ้ย พู้นน่ะมาถ่ายรูปเก็บไว้อีก ถ่ายภาพติดกูบ่จักหนาวมึง
เก็บเล็กไปพุ่นเก็บเล็ก
เล็กเอาไปให้มันเบิดเด้อ อ่อนกับแกอันนี้นี่
còn nó đi
ข้างในนี่เด้
เจ้าก็เก็บทางในนี่เด้ลุงกลม
เก็บข้างในดีกว่า เครื่องลุก ข้างนอกเดียวคนจังหวะอีกที่หนึ่ง
เอาปุ๊บ
มันโตอันตัวนี้มันอ่อนกว่า จ่ายเงินแล้วทุกคนบาท กินง่ายเลยเนาะเงิน
อู้บักนะเขามาจกยังลวดเลยในคุก
ได้ขายเสย
อืม ปั่นชื่อ โอ้เอาจนเบิดเนาะ
เจ้าขนาดหรือของข่อย ของข่อยไว้
กระดาษเด้เอาแต่เล็กบ่กระดาษของกลางจุ๊บเจ้าได้บ่เอาบ่ <laughs> บ่อยนะ
โฟมนี่ซุปเจ้าบอกเอาเมื่อบอกโฟม หืม
ทางนี้มันจังแจ้ง
เอามาบินผมก็บ่จัก บินมันกลับมา
น้ำล้างมือบอก โอ้ข้างโพด
บ่ต้องล้างดอก จับรถ
เดินลาก็ได้
อ่ะ
เมื่อเพื่อนจังล่างเศษเสือนั่น
เมื่อตะเป็นมื้อใช้บ้านน้องแดง โอ้ตัวนี้จะใช้กระจกเลยงามนะ
อ๋อมาใส่
ก็เลยบ่
ยาเด็กน้อยยิ่งหมักกระสุน แตก
ยังดีที่เราใช้กระจกหมด
เด็กน้อยเขาเห็นค้ายิงกระป๋อม
ขอบใจหลาย
เมื่อเด้อ
ตัวนี้ใส่ล็อกข้างนอก
มันต้องแบบเกี่ยวแล้วก็แบบพับลง แบบในเฮือนเฮา
ทางมันพับลง
ไปมุนเอาในเฮือนเฮาบอก
ในเฮือนก็ได้
เอาตัวนี้ไปใส่อยู่เฮือน แป๊บเดียวหากินง่ายอันนี้พี่น้องเอ้ยเวียดนามนี่ 25,000อะไร โพดโพ
บ่ได้พอมือ
บ่ได้พอมึงบ้านลาวเฮาประว่าห้องน้ำยังบ่ได้แล้วอยู่ โอ้ย บางนายเวียดนั่นเขาเฮ็ดงานน่ะแล้วไปแหละเอาเงินไปแหละ บ้านลาวพอยังก้อยก้อยอยู่ โอ้ย คักบาทนี่นะ จบไปอีกขั้นตอนหนึ่ง นี่ละขั้นตอนเหลือแต่ กระเบื้องอะแหล้วบาดนี้นะ ย้ำเมื่อวานนี่ก็ย้ำอยู่ จะมารุ่นกระเบื้องอีกโอ้
เล่นเห็ดขัก
โอ้ยไปเห็นลืมซะว่าทางนอกนะบ่ทันเก็บแบบว่าไปเอาสีอ่อนมา
เจ้าเห็ดขักพี่น้อง
เฮ็ดคักอหลี ก็ไปส่งบักแท็กขนาดไซซีแหละ บักเน่าอันนี้ขั้นๆได้ไปน่ะเนาะ2 ชั่วโมงแหละ 2 ชั่วโมงมันไปตั้งแต่เที่ยงครึ่งตอนนี้บ่ายสองสิครึ่งเลย